เราก็จำเป็นนะครับที่จะต้องหาตัวช่วย ตัวช่วยที่สำคัญเนี่ยก็คือการสนับสนุนจากภาครัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าภาครัฐเองเนี่ยสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าที่มีส่วนนะครับที่เป็นพลังงานสีเขียวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆระบบเศรษฐกิจของเราเนี่ยอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบหก ของโลกนะครับ แต่เรา emit carbon เนี่ยนะครับลำดับที่ สิบเก้า ของโลก อันนี้ก็จะมีเรื่องของประสิทธิภาพนะครับของการที่เราใช้แล้วก็การที่เราเผาผลาญพลังงาน การที่เราใช้พลังงาน เป้าหมายนะครับของเครือเจริญโภคภัณฑ์ทีนี้ลองลองเป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งก็จะสะท้อนในหลายอุตสาหกรรม สะท้อนหลายๆบริษัทด้วยที่กำลังดำเนินกิจการอยู่ในขณะนี้นะครับ เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องเป็น Zero Food Waste นะครับ to Landfill เนี่ยภายในปี สองพันสามสิบ คือต้องไม่มี Food Waste ไปไปลงในเป็นการเป็นการเอาไปกลบนะครับกลบทิ้งนะครับ แล้วก็ในที่สถานที่ปฏิบัติการของเราทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องไม่มี Food Waste อันที่สองก็คือ Carbon Neutral ภายในปี สองพันสามสิบ แล้วก็ Net Zero Net Zero คือรวมสโคปสามก็คือตลอดห่วงโซ่อุปทานนะครับ และในเรื่องของการศึกษาเนี่ยเราอยากจะสร้าง Impact เราคิดว่าการศึกษาเป็นพื้นฐานที่สำคัญในเรื่องของ Equality นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการผลักดันคนอย่างน้อย ห้าสิบ ล้านคน ที่ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายใหญ่ๆนะครับ แต่จริงๆแล้วมันครอบคลุมทั้ง สิบเจ็ด เอส ซี จี Goal ต้องเรียนว่าเครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยก็ได้น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาเป็นตัวกำหนดเรื่องของเป้าหมายความยั่งยืนด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความยั่งยืนในที่สุดเนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับ มันเป็นเรื่องของการเห็นว่าเราสามารถที่จะสร้างผลกระทบออกไปในทางบวกและในทางลบต่อส่วนรวมได้อย่างไรบ้าง ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องของความรับผิดชอบ และการดูความศักยภาพและความเหมาะสมของตัวเราเองนะครับ ไม่ทำอะไรที่เกิดความสิ้นเปลือง ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญนะครับ ยิ่งเรื่อง Net Zero แล้วเนี่ยเราไม่สามารถบอกว่าใช้ renewable energy หรือพลังงานทดแทน หรือพลังงานสีเขียวแล้วจะสำเร็จนะครับ แต่อย่างเดียวเราต้อง burn from both end หมายความว่าในเวลาเดียวกันเราจะต้องลดแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน ความหมายคือว่าสมมุติว่าเราเคยใช้อยู่ร้อยเนี่ย แล้วเราผลิตมากขึ้นมากขึ้นทุกปีเนี่ย มันก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราใช้เทคโนโลยีที่ดีเนี่ย แล้วก็ปรับปรุงอุปกรณ์เนี่ย เราสามารถที่จะลดการใช้พลังงานลงไปได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแม้กระทั่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แต่เฉพาะเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างในกรณีของ Carbon Neutral ปี สองพันสามสิบ เราพวกเราจะเห็นภาพใกล้ตัวขึ้นมามากขึ้นนะครับ ว่าเราต้องเราต้องทำอะไรหรือเผชิญกับอะไรบ้าง ในกรณีของเครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยเรามี Carbon Emission ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสอง ล้าน เมตริกตันคาร์บอน นะครับ แล้วแต่มาตรการที่เราตั้งเป้า Carbon Neutral เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับนะครับ ตั้งแต่ปี สิบแปดแหละ สิบแปด มา สิบเก้า สิบเก้า มา ยี่สิบ เนี่ย การ emit carbon ของเราเนี่ยยังสูงขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นไปถึง หก ล้าน อย่างที่เห็นนะครับ แล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ถึงจะขยับตัวลงนิดเดียวครับ นิดเดียวนะครับ เพราะจริงๆแล้วธุรกิจยังเติบโตอยู่ คือรายได้ขององค์กรและผลผลิตเนี่ยยังเติบโตอยู่ นะครับ ในหลัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ประมาณนี้นะครับ แต่เราต้องเอาอันนี้ให้มันทิ่มหัวลงให้ได้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เป็นปีที่เราเอาลงมาได้เพิ่มอีก ลงมาที่ ห้าจุดแปดหนึ่ง คือต้องเรียนว่าแต่ถ้าเป้าหมายที่แท้จริงก็คือว่าเราต้องสามารถทำให้ เป็นศูนย์ณจุดนี้นะครับ ซึ่งไม่สามารถเป็นศูนย์ได้ ถ้าเราคิดไปแล้วเนี่ยมาตรการทั้งหมดนะครับ ที่เราเห็นเป็นแท่งสีต่างๆเนี่ยนะครับ ตามแนวนี้นะครับ ตั้งแต่ เรื่องของโซล่า เรื่องของวินนะครับ เรื่องของ เอ่อการความประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน หรือการลดการใช้พลังงานเพื่อได้ผลผลิตที่เท่าเดิมหรือมากขึ้น เนี่ยนะครับ ตลอดจนเรื่องของ Green Transportation นะครับ เรื่องของ อี วี เรื่องของการทดแทนด้วยไฮโดรเจนเป็นต้นนะครับ เรื่องของ Biomass Biogas เรื่องของ Hydrogen Energy การเปลี่ยนสารทำความเย็นนะครับ การยกเลิกการใช้ถ่านหิน และแน่นอนครับ เราก็จำเป็นนะครับ ที่จะต้องหาตัวช่วย ตัวช่วยที่สำคัญเนี่ยก็คือการสนับสนุนจากภาครัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าภาครัฐเองเนี่ยสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าที่มีส่วน นะครับที่เป็นพลังงานสีเขียวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือแม้กระทั่งในต่างที่ต่างประเทศเขาทำกันก็คือว่าภาครัฐ ยอมให้เอกชน รวมถึงประชาชนเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่า Smart Grid ก็คือใช้พื้นที่ นะครับในการที่จะพื้นที่ที่นอกจากสถานที่ปฏิบัติงานเนี่ยนะครับ ซึ่งก็คงโซล่าเต็มไปหมดแล้วเนี่ยแต่ไปใช้ที่ที่อื่นด้วยในการที่จะฟีดพลังงานสีเขียวเนี่ยเข้าสู่ระบบกระแสไฟฟ้า ของระบบอุตสาหกรรม อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่สำคัญ เพราะว่าเอกชนไม่ว่าจะทำยังไงในกรณีนี้เนี่ยเราก็ยังมาจบลงแค่นี้ ยังไม่สามารถลงได้ต่ำกว่านี้นะครับ จากแผนทั้งหมดที่มีเนี่ยในเวลาเดียวกันเนี่ยเจ็ดปีนี้เราไม่ได้ทำแค่ scope หนึ่ง สอง เราต้องทำ scope สามพร้อมกันไปด้วย โดยการ work กับ ซัพพลายเออร์ vendor ตลอดจนบริษัท เอส เอ็ม อี ต่างๆ ที่ผลิตของเข้าขายนะครับในค้าปลีกของเครือเจริญโภคภัณฑ์ แล้วถ้าเราพูดถึงในเรื่องของเกษตรเนี่ยเราต้องทำไปถึงขั้นที่บอกว่า เกษตรการเพาะปลูก แทนที่จะ admit หรือ emit carbon เนี่ยทำยังไงให้เป็นตัวที่ absorb carbon เป็น net absorption ของ carbon ทำยังไง ซึ่งก็ทำได้นะครับ ถ้าเราใช้พันธุ์ที่ถูกต้อง ถ้าเราใช้วิธีการเพาะปลูกที่ถูกต้อง อย่างกรณีของเครือเนี่ยเรามีข้าวตาฉัตรข้าวในระบบของประเทศไทยเราเนี่ย admit ตัวก๊าซมีเทนนะฮะเพราะว่าเรามีการเขาเรียกว่าใช้ระบบขังน้ำอ่ะการที่เราใช้ระบบขังน้ำเนี่ยมันมัน emit ก๊าซมีเทนเนี่ยขึ้น ซึ่งก๊าซมีเทนต่อหน่วยเนี่ยนะครับมันมีผลต่อภาวะเรือนกระจกเนี่ยมากกว่า คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยสิบเท่า เพราะฉะนั้นกระบวนการการปลูกวิธีการปลูกถ้าเรามองว่าประเทศโดยรวมนะฮะซึ่งเราอาศัยเรื่องข้าวเรื่องเกษตรกรรมเยอะเหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่เราต้องต้องมีการพัฒนาอย่างจริงจัง ในกระบวนการในการที่เราจะผลิตนะครับข้าวนะครับ